นี่สามบาทละสี่ เอาบ่ เดี๋ยวแป๊บ อ่ะเนาะต่อพี่น้อง นางที่หักเด้อพี่น้องเด้อ เสียงเพลงอมตะพี่น้อง แต่คนห้องนี่จะสิม่วนหรือบ่ม่วน ม่วนม่วนก็ฟังนำกันนะพี่น้องเนาะ นางป่านนี้เจ้าอยู่หนใด เจ้าคงนอนเพ้อหลับไหล หรือนางนั่งลมไผ่อยู่ น้องนาง เจ้าคงบ่ฮู้ เจ้าคงบ่ฮู้ ว่าอ้ายควรหา นาง ป่านนี้เจ้าอยู่หนใด เจ้าคงสดชื่นแจ่มใส หรือนางเศร้าโศกโศกา หัวใจ อ้ายยังเฮียหา อ้ายยังห่วงหา นางทุกนาที เจ้าอยู่หนใด คนดีเจ้าอยู่หนใด โศกตรมมองไหม หรือนางสุขสมหรือดี สุดที่หาเอ่ยเมื่อยามค่ำคืนอย่างนี้ สุดโศกี สุดอาลัย นางคนเดียวอายหักล้นสวง คนเดียวที่อายเฝ้าห่วง ถนอมไม่เคยแนงนาย หักนาง ดังหนึ่งดวงใจ ยิ่งกว่าอื่นใด ในโลกนี้เอ่ย
เสียงเสียง
เจ้าอยู่หนใด คนดีเจ้าอยู่หนใด โศกตรมมองไม่ หรือนางสุขสมหรือดี สุดที่ฮักเอ่ยเมื่อยามค่ำคืนอย่างนี้ สุดโศกี สุดอาลัย นางคนเดียวอายฮักล้นสวง คนเดียวที่อายเฝ้าห่วง ถนอมไม่เคยแน่นาง ฮักนาง ดังหนึ่งดวงใจ ยิ่งกว่าอื่นใด ในโลกนี้ อ่ะจบไปแล้วเนาะเป็นเพลงที่หาเนาะสำหรับข้าพเจ้าเนาะ ต่อไปก็สิมอบให้ร้านชายต่อเลยเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง
เพลง มีครึ่ง
เครื่องทางนี่
เพลงบ่
เออ
อีกเรื่อง อีกเพลงหนึ่ง
เอาเพื่อว่าสิมอบหักเครื่องทางเนาะเป็นเพลงสุดท้ายเลยพี่น้องเด้อ แล้ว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  โลตามแซมห้อง
บ่เคยจะคิด ว่าน้องนั้นจะเปลี่ยนใจ แม้นไกลแสนไกล อ้ายยังส่งใจไปหา สม่ำเสมอ จดหมายส่งข่าวข่าวมา ทุกสัปดาห์ ยังโทรศัพท์หากัน บ่เคยจะคิด ว่าน้องใจง่ายอย่างนี้ ห่างกันสองปี คนดีก็เปลี่ยนแปรผัน หลอกให้หลงคอยใจลอยมาแล้วลืมกัน เงินนั้นสำคัญทำให้ฮักเขานั้นสลาย จดหมายฉบับสุดท้ายส่งมา อ่านด้วยน้ำตาเป็นบัตรเชิญวิวาแก้วใจ หลับตา ภาวนาให้เป็นฝันไป แต่ก็จนใจ ความจริงบ่อาจหลีกพ้น โปรดจงสุขี ขอฝากเพลงนี้อวยพร ชั่วนิรันดรขอดวงสมรสุขล้น ศาสนามีจริงกลับมาเป็นยอดหญิงอีกคน ศาสตร์นี้จำทน ฮักกันได้เพียงครึ่งทาง
หักเครื่องทางนะพี่น้องเอ้ย เดินทางมาสุดเสียดเนาะพี่น้องเนาะ พอแต่เครื่องทางกันแหละ บายบายกันแหละ
จดหมายฉบับสุดท้ายส่งมา อ่านด้วยน้ำตาเป็นบัตรเชิญวิวาแก้วใจ หลับตา ภาวนาให้เป็นฝันไป แต่ก็จนใจ ความจริงบ่อาจหลีกพ้น โปรดจงสุขี ขอฝากเพลงนี้อวยพร ชั่วนิรันดรขอดวงสมรสุขล้น ศาสนามีจริงกลับมาเป็นยอดหญิงอีกคน ศาสตร์นี้จำทน ฮักกันได้เพียงครึ่งทาง
อ้าวจบเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ดนตรีก็
แต่เริ่มมา ฮอดอันกับผู้นี้ผู้ละหาเพลงพี่น้องรวมเป็นสิบเพลงเนาะพี่น้องเนาะอ้าวผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อ ห้องมวนหมู่มวนอะไรก็ตำหนิติชมมาเนาะพี่น้องเนาะนี่คอมเมนต์ ก่อคลิปเด้อพี่น้องเด้อคือคลิปเราก็เฮ็ดมาเพื่อความสนุกสนานเนาะเพื่อความบันเทิงว่าซั่นซะเนาะบางทีก็สิถือใจแน่บ่ถือใจแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเดินทางมาฮอดนี่ก็ สิได้ปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะก็ใส่เวลาพอสมควรนะพี่น้องเอ้ยเนาะเออมีแต่ว่าฝากพี่น้องไว้เด้อทั้งสองอ่าคำเคนคนลาวไต้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนี่ยพี่น้องเนาะอ่ะสุดต่อสุดท้ายเขาว่าเข้ามาสบายดี